สวัสดีครับนะทุกท่านนะตอนนี้ก็อยู่ในเกมอะไรนะเตอร์
Spiral Knights
นะฮะพี่ Spiral Knights นะ part ที่2นะฮะหรือว่าเป็น part ที่3ก็ได้นะเพราะว่า คือไอ้ part ที่2มันก็คือ part ของแรกนะแต่มันแค่ตัดนะ ก็คืออัดคลิปไปละอัดคลิปไปสัก2คลิปอัดไม่1คลิปใช่ไหมแล้วคลิปมัน fail ก็ไม่เป็นไรงั้นมาอัด EP นี้ดีกว่าโอ้โหตัวอะไรไม่รู้นะก็คือ แล้วก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะคลิปนั้นนะ fail กระจายนะ ตายกระเด็นนะ fail กระจายนะตายกระเด็น fail กระจายนะ นัตเตอร์เนาะ
เนาะ
เออ ตายเรียบนะไม่ต้องเหลือนะตายเรียบนะไม่เหลือ ไม่เหลือเลย เฮ้ยเออ โอ้โห กำลังฟันอยู่
ฆ่าหมดอะ
ไม่มาเขาก็ขาด
ใช่บางตัว
เฮ้ยไม่ตกใช่บางตัว แป๊บนึงนะไม่มันตกโอเคจัดก่อน3 2 1ตุ้มชาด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 าชัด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 เออไม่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  อุ้ยเลือดลดหัวเลยไม่น่าไปโดนระเบิดเลย โอ้ยเตอร์อย่ามาฟันระเบิดเดี๋ยวนี้
ยิงแหลกไม่สนยิงแหลก
เฮ้ย เตอร์คาเหล็กนะแหกกระเจิงเตอร์ซาดิสนะ นะต่อไปนี้ผู้คนจำไว้นะเตอร์ซาดิสนะ เจอคุณเตอร์ที่ไหนนะเออผมไม่ลงหน้าหรอกรอครบ50 subscribe นะผมจะให้สุ่มว่าหน้าไหนหน้าพัตเตอร์หน้าไหนผมนะ เตอร์นะจะเอาหน้าหลายๆคนลง
อะไรนะ
จะเอาหน้าหลายๆคนลงนะแล้วก็จะมาดูกันว่าหน้าไหนผมแต่ว่าหน้าพัตเตอร์นี่น่าจะรู้นะเพราะว่า เออไม่รู้หรอก ถ้าคนไหนไม่ติดตามผมจริงๆนะไม่รู้หรอกว่าหน้าพัตเตอร์เป็นไง
เป็นตามออริเฟสเอง
นะฮะไม่ให้เฟซด้วยนะใจร้ายไง ใจร้ายไงคือ
เออไม่โดน
เออโดนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดกระอักเลย เลือดกระอักเลือดสีแดง
ระวัง
เตอ
มาทางนี้ครับ
เหรอครับช่วยผมด้วยครับโอ้ตายแล้วครับ ทำไมเรามันเก่งเยี่ยงนี้เนี่ย หนีเตอร์ปะ เงียบทำ
แป๊บนึงดิ
นี่ งั้นถ้าเตอร์เงียบเขาขอฟันนี่เองนะ นี่เตอร์เขาได้ขวดยามาขวดยานำทาง
ไป
ถ้าเราหลงทางมันจะมีขวดยา เตอร์นายอยู่ไหนเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหโหโดนลุมเตอร์ไฟไม่ได้โอ้ โดนลุม เลือดเหลือ3เลย
เราก็สู้มันไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
เราเล่น ไอตัวนี้ไอตัว
ตัวนี้มันสู้ไม่ได้อะไปยุ่งเลย
เออตัวนี้สู้ยากเลือดเขาเหลือ38แล้วนะ
นั่นเหลือ15
โอ้ครับเก่งครับ ไอตัวนี้มันต้องอย่างนี้ ต้องลุมประชาฮันเตอร์ เหมือนคลิปที่แล้วเล่นลุมประชาฮัน ตายหมู่
กองทัพประชาชี
ใช่ ลุมประชาฮันกองทัพ
นี่เขาตีระเบิดเรือไม่ลด
นี่เขามีนี่
เอื้อลดแล้ว
เขาไม่ได้ให้บอกนะเขาจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห นั่นน่ะนั่นน่ะเตอร์นั่นน่ะ เขายิงให้โอ้เขาตายเลย
โอ้โหเหลือ82บังอาจ
เหรอ มันไงล่ะเท่ไหมล่ะตาย รู้สึกว่า ผม energy เหลือแค่6แล้วเนี่ย
เอ็นจีเขามี
โอ้โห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 
0
มาเป็นคลังแสงไงน่ะ
เดี๋ยวเขาชาร์จปืนก่อนนะนึงอย่าเพิ่งยิง
โอ้ไม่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 เขาว่าเขาแอบเหรอ
ลำแสงพิฆาต
ไอ้ นี่ทำอะไรได้อะ
ไม่ช่วยคนอื่นเลย
เขาจะตายแล้วเนี่ย เลือดเหลือ1เนี่ย เลือดเหลือ1อยู่แต่
มั่นใจนะว่าเหลือหนึ่งอ่ะ
คนมั่นใจเลย เฮ้ยได้ฮิวแล้ว
ฟ้าด่านนี้อีกแล้ว
ได้ฮิวแล้วได้ฮิวแล้ว โอ้ ฮิวดิครับ
จะขังเพื่อน จะขังเพื่อนกับม็อบโหด
เตอร์ความตายเขามาเยือนแล้ว
โอ้ยเขาช็อกเขาช็อกเขาช็อก
ช็อกคืออะไร
ก็มันเขาโดนนี้ เดี๋ยวเขาออกมาช่วยนึงมาแล้ว
เขาจะออกมาช่วยเนาะ
กลับมานะ ไม่ต้องมาละ
เตอร์อะไรอย่าทำอย่างนั้น ไม่ต้องมาละ เอ้าไม่ทัน
ยิงปืน
กำ นี่ดักหลัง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  เอาเตอร์กำความกำมาละ อะไรอะไรจะยิงเหรอจะยิงเหรอ ฮะอย่างนี้ต้องลุมประชาทัณฑ์ละ มันน่าจะดูเลือดคนกันได้นะนี่ดูไม่ได้โอ้โห
ก็ดูแล้วคนอื่นได้ไงเรื่องก็เหลือน้อยแล้วอะ
เลือดเหลือ1อะเมื่อกี้
ตาย
แล้วมันดูอ๋อดูเลือดคนอื่นละ
แล้วก็บีมเลเซอร์เหลือหนึ่งแล้วเนี่ย
เห็นอยู่เลือดเลือดเหลือ1โอ้โหเตอร์ตายเตอร์ตายยังอันนาถ โอ้ฟ้าผ่าลงมาอย่างกับโกโก้ครัน เฮ้ยแร่แร่แร่ แร่ยมณี
อยู่หวัง
ของข้าเท่านั้น เอ๊ะแร่แร่เล็ก
เขาขอสีม่วง
งั้นเขาสีเหลือง โหเตอร์ก้น
เขาขอสีเขียว
เขาขอสีเขียวนี้อันนี้เขาขอ
มันมีเขาขอ
โอ้นี่อะไรใหญ่นะโอ้โหเตอร์ได้เป็นไงนะ ข้อสีแดงก็ได้
บอกแล้วเขาขอ
โอ้โหเตอร์ ไม่ยอมแบ่งเพื่อนอะเตอร์ใจร้ายอะ นิ่งทำ
ป่าลงไปต่อ
เตอร์กินข้าว
ไม่กินข้าวกินอาหารเช้า ยังไม่ได้กินอะไรเลย หื่นโรคหื่นกำเริบ
ช่วย อันนี้จะไปดันต่อไปเหรอเตอร์
อยู่ที่โรงเรียนยังไม่พอใช่ไหม
โอเคนะสำหรับวันนี้นะก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะ แล้วก็เจอกัน EP หน้านะฮะ EP หน้าก็จะเป็นด่านต่อไปนะ
บ๊ายบาย
สวัสดีนะก็ผมก็กับ
บ๊ายบายครับ
ผมกับพัตเตอร์นะก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีสวัสดีครับนะอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วยและ subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบายเจ้เอเอ